เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาอัปเดตความคืบหน้าสำหรับโครงการเติมเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท เตรียมตัวสำหรับกลุ่มต่อไป สิบหก กันยายนนี้นะคะ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน เตรียมลงทะเบียนรับเงินหมื่นผ่าน สาม แบงก์รัฐ โดยใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว
และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
ล่าสุดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ยืนยันไทม์ไลน์การลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลตามเดิมสำหรับกลุ่มสมาร์ทโฟนปิดลงทะเบียนในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนจะเปิดเริ่มลงทะเบียนในวันที่ สิบหก กันยายนนี้ที่ สาม แบงก์ของรัฐทุกสาขาโดยใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวเป็นหลักฐานรายละเอียดเพิ่มเติมต้องรอแถลงนโยบายโดยการจะชงเข้าครม.กลุ่มเปราะบางในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมถึงความคืบหน้าโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทว่าขณะนี้ยืนยันว่ากระบวนการลงทะเบียนยังคงเป็นไปตามกำหนดเดิมโดยในส่วนของผู้ที่มีสมาร์ทโฟนสามารถลงทะเบียนได้ต่อเนื่องจนถึง สิบห้า กันยายนนี้เท่านั้นนะคะบนแอปทางรัฐ ส่วนผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนรัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายนจนถึง สิบห้า ตุลาคม โดยสามารถลงทะเบียนผ่านสถาบันการเงินของรัฐได้นะคะ ได้แก่ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส และธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอสทุกสาขาทั่วไทย รวม สองพันห้าร้อย สาขา ถือว่าครอบคลุมแล้ว ทั้งนี้ผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเตรียมเพียงบัตรประชาชนใบเดียวเอามาเป็นหลักฐานในการลงทะเบียนนะคะ สำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตนั้น จะมีการแถลงอย่างละเอียดในการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม กันยายนนี้ โดยนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร และหลังจากนั้นก็จะมีการนำรายละเอียดโครงการในส่วนของกลุ่มเปราะบาง คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มผู้พิการจำนวน สิบสี่จุดห้า ล้านคนซึ่งนับเป็นเฟสแรกของโครงการนะคะ เสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ทันทีเพื่อดำเนินการโอนเงินต่อไป โดยนายจุลพันธ์ได้พูดถึงความคืบหน้าของการลงทะเบียนโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ผ่านแอปทางรัฐนะคะ สำหรับผู้มีสมาร์ทโฟนนั้น มีผู้ลงทะเบียนแล้ว สามสิบสอง ล้านคน ซึ่งในส่วนนี้ประเมินว่าอยู่ที่ในกลุ่ม ซึ่งในส่วนนี้ประเมินว่าที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางคือผู้ถือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้พิการที่จะได้รับสิทธิ์ในเฟสแรก สิบ ล้านคน ซึ่งกลุ่มนี้จะถูกหักออกไปเพราะได้สิทธิ์แล้ว ทั้งนี้นะคะ กลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนไว้ทางแอปทางรัฐ และไม่ได้อยู่ในกลุ่มบัตรคนจนและกลุ่มผู้พิการนั้น หากตรวจสอบแล้วมีสิทธิ์ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ก็จะได้รับเงินสองรอบด้วยกันนะคะ รอบแรกช่วงปลายปี หกเจ็ด เงินสด ห้าพัน บาท และหลังจากนั้นในปี หกแปด ก็จะแจกเงินอีก ห้าพัน บาทที่เหลือ โดยถ้าทำระบบจ่ายเงินดิจิทัลเสร็จ ก็จะรับเป็นดิจิทัล แต่หากทำไม่ทันก็จะได้รับเป็นเงินสดอีกหนึ่งก้อน คืบหน้าล่าสุดวันและสถานที่ลงทะเบียนสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน อัปเดตล่าสุด สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด